กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเมิดสุขูสู่คนเนาะบ่ว่าทางในหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวจ้ำม้ำอีกแล้วเนาะบ่าวจ้ำม้ำก็มาอยู่ที่อ่าดินป้าอุบลเนาะโดยมื้อนี้บ่าวจ้ำม้ำหากระว่างเนาะโดยมื้ออื่นเฮาก็สิเริ่มตัดไม้เลยเนาะโดยไปหาไปชมนำกันเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องอ่าบ่าวจ้ำม้ำก็มาฮอดที่ป้าอุบลแล้วนะป้า
เคเนาะ
โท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 ป้า พูดเนาะ เสาก็มาฮอดแล้วเสามาฮอดแล้ว โอ้ เฮ็ดกระต๊อบน้อย <laughs> เนาะ นี่เนาะเสาก็มาฮอดเป็นที่เรียบร้อยเนาะบ่าวจ้ำม้ำโทรให้เขามาเอามาส่งตั้งแต่ตอนเที่ยงมาแล้วเนาะ โดย อืมแห่ทรายก็มาแล้วเนาะ อ่าติโทโทโท แห่ทรายคักแน่โอ้โท หินนี่โอ้ยหินงามเด้อหินนี่เนาะ
งามเลยหินเนาะ
อืมอยากได้เด้
แม่นข่อยก็ยังว่างามอยู่ค่ะมัน
อ่าสบายดีเด
สบายด้
อ
ี
ป้าคือยิ้มอยู่ตลอดเนาะป้าอุบลเพิ่นก็
เอาดี ยิ้มนะ
อืมมีความสุขเนาะอืม
ดีใจ ดีใจสิได้ฮู้
อืม
หินก็มาทรายก็มาปูนก็มาแล้วป้าก็เลยดีใจป้าก็มาพร้อมกันเสาก็ได้
อืม อืมเสาก็ได้เนาะ อืมอืม
ไปไปเบิ่งบ่อนกะป้าสิ
โอ้ย มา อืม
พาลุงเจ้าเฮ็ดเลยแหละตั้งลักหัวเลยแหละ
อืมเดี๋ยวบ่าวจ้ำม้ำสิมาจับระดับให้เนาะบ่ให้มัน อ่าเงพุ่นเงพี่เนาะให้มันงามๆเนาะ
บ่มื้อนี้เราขุดคุ้มก่อน
แล้วแล้วก็สิเฮ็ดให้มันเพียงเลยได้บัด
เออเฮาเฮ็ดให้ก็ได้ดอกเฮาสิเน่งเพียกจับระดับข้างในแทกลงไปสี่สิบเซนแล้วก็ให้มันเหลือสามสิบเซนแล้วตั้งเสาขึ้นมันจึง โอ
แล้วก็
้ อันนี้เฮ็ดคือเฮ็ดเสาใหญ่เสาคู่บ่นี่
อันใดบ่แล้ว
นี่
เสาเดียว
ก็เสาเดียว
เออ
เพื่อ
หั่นแหละ
โดยโดย
ตีนเพื่อหยังมันเด้
เพื่อตีนเพื่อเฮาสิกเพื่อมันอันนั้น
อืมอืม
แล้วบอกค่อย
อืมอืมได้อยู่ได้อยู่
ขุดหันกว้างสี่สิบเซนลึกสี่สิบเซนแล้วว่ะ
เออแนวนั้นก็ได้ถูกแล้ว
เพื่อเฮาสิกเสา
อืมอืม
มันสิกง่ายมันกว้าง
ได้ได้อืม
เพราะว่าอันนั้นมันก็สิบห้าเซนเลยเด้ตีนสร้างมันค่ะ
อืม ได้อยู่
มีแต่มื้ออื่นเราม้างรั้วตัวนี้เราก็ขุดทางนี้
เออ มีแต่ว่า จะหน่อยบ่าวสิจะม่ำสิจับระดับไว้ให้เลยเนาะ
แม่ แม่
เน่งเพียกสายสายเอ็นมีบ่
บ่ละนี่แหละ
มีแต่เสื้อนี่แหละ
บ่เข้าบ่เข้าจับก็ได้
มันเฮายังบ่ทันได้ตั้ง
เพราะว่าเฮายังบ่
มันยังไม่ได้ตั้ง
เด้เฮาตั้งเสาก่อนจังจับ
บ่แม่นจับระดับความหมายเราจับระดับไว้ให้
จับระดับคุ้ม
และก็อ่าเจ้าเทปูนลงมาวัดขึ้นจากเพียกให้มันได้สามสิบเซนพอดีกับเพียกเวลาเจ้าตั้งเสาขึ้นมันก็สิเสมอกันเลย
บ่ให้ขุดเอาจังซี่ซะ
มัน มันสิเสมออยู่แล้วเพราะว่าบัดแล้วเฮาก็อัน
บ่บ่แม่น เจ้าต้องจับระดับเป็นจุดเป็นจุดก่อน
ยังสิได้ขุดขุดให้มันแล้วซะก่อนจังจับระดับ
อืม
บ่ตอนเฮาสิเทเฮาอะ
คือแบบซี้เนี่ยรู้แล้วนี่
อืม
สมมุติว่าเอาจับเบิ่งดูอัน ชาวลาใหญ่เอาดวงก็ได้ ที่ความหมายให้เนาะสมมุติว่าเอา จังซี่ซะอืม อันนี้นี่ คือบ่าวจะม่ำนี่สิจับระดับจากนี่ก่อน จากหน้าดินนี่ก่อนนี่จับระดับสายระดับมาเน่งมาร์กไว้แล้วก็เน่งเพียกปึ๊บ เจ้าต้องวัดจากเพียกลงไปสามสิบเซน แล้วมันฮอดใสเจ้าต้องเทพื้นสำนั่นสมมุติว่าสี่สิบเซนบ่จะเอาแม่นบ่เจ้าต้องเทพื้นให้มันได้สามสิบเซนสำกันหมดถูกหลุม
แม่นแต่ละคุ้ม
มันนั่นก็แม่นแล้วเฮาสิเทอันนั้นเด้
เออให้มันเน่งเพียกสำกัน
เฮาก็ต้องอันน่ะ
อืม
เทกันเปื้อนอีกเด้อืม
แม่นนั่นน่ะเจ้าจะขุดเลิกน้อยซำใดก็อย่า
แม่น
เน่งจากเพียกลงไปให้มันได้สามสิบเซนพอดีเป๊ะแล้วก็ เสามันสีเสมอกันงามเลย
คือบ่กลนออกเลยนี่
ตัวนี้นะ
บ่มันวิดแหละ
ห้องน้ำเท่าใด
อ่ามืออื่นมืออื่นจึงมามาเทจับแต่ส่วนพุ่นนี่จับมา
เออ
สายระดับมันฮอดสายจับมา ตอกลงพักไว้ เน่งเพียกมาจนสุดพุ เน่งเพียกสุดแล้วเจ้าคูดสี่สิบ สี่สิบแล้วนี่เจ้าแทกจากเพียกลงไปนะให้มันได้สามสิบเซน ทุกคุมเลย พื้นมันสิเพียงกับสามสิบเซน ตั้งเสานี่สี่เสมอกันเนาะอ่าเสานี่สูงเมตรสองเมตรเนาะ มันก็สิอยู่เหลืออยู่อ่าเมตรเจ็ดสิบเซนเสาน่ะ มันสิตั้งนี่เราต้องจับระดับจาก คุ้มก่อน แจ้นั่นก่อนจับระดับใส่อันนี้มาเจ้าลองเอาสายยางมาผมด้วย
เพื่อ เพื่อเฮาเทอัน เพื่อเฮาเทกันเปื้อนขึ้นมันก็สิอยู่ในสามสิบเซนอยู่แล้ว
อืมมันเอออันนั้นอยู่แล้วแต่ก็บ่อยากให้ขุดเลิกปานใด
อืม ก็บ่ได้เลิกแล้วมันได้เลยเด้นี่
เออ อืม สมมุติว่าสี่สิบเซน
มันได้สี่สิบเซนแหละ
สี่สิบเซนทุกคุ้มก็โอเคเขาเทขึ้นมาสิบเซน
อ่า อ่า
มันก็หนาพออันสมควรแล้วสิบเซน หนาเติบแล้ว นี่ เบิ่งเอาอันสายยางมาก่อนให้ ก่อนสิสาธิตให้เบิ่ง
บ่ต้องสาธิตดอกมื้อนี้วันจันทร์
บัดนี้หัวเสานี่มันก็สิเพียงกันลิดเลยได้ของเฮาเออเพียงกันแบบนี้อันนี้เลยเออมันต้องแล้วให้มันเพียงเลยแล้วว่ะ
เออเพียงเพียง แน่นอนต้องเพียงแล้วนะคันเฮาเฮ็ดน่ะ อืม เพียงแน่นอนเฮ็ดเสมอ บ่แม่นแบบนั้นได้
บ่แล้ว
โอ้ยอันนี้มันเข้าเพียงนี่คือเสมอเปียกเลยเหรอ
เสมอโลด
เออ
เราก็ว่ามันจังเสมอกันแล้วว่ะ
อืมได้ดอกเฮาเฮ็ดได้หมดเลย แฮงเฮ็ดสิเฮ็ดงามโลดนะ
ให้บาจะม่ำแล้วมาซอยขุดซอยเท <laughs>
บ่ได้ว่า บ่ว่าเฮ็ดขี้ร้ายเฮ็ดงามๆโลดมันจะ สร้างอยู่แล้วเนาะเอาสมมุติว่าเอา ศาลาใหญ่เนาะ
ตอนนี้สารายาก็เมื่อยสารายาก็บ่อยากจับ
อันนี้อันนี้ก็สายระดับ
ยังยังบ่ได้ใส่น้ำนะ
อืม บ่นี่
สาธิตเบิ่งก่อนบ่
เออสิให้สาธิตให้เบิ่งก่อน
สาธิตทองจันทร์
เพราะว่า
<laughs>
มันต้องอัน เฮาเฮาใส่เพียกหัวมันแล้วแล้วก็มันก็
งามเนาะใบขี้หูด
บ่หลุดบ่หลุดบ่ลื่น คอยว่าสิบ่ก้นว่าสิขุดอ่างน้ำอยู่เพียงนั้น
วิทย์วิทย์
อ่างห้องน้ำ
วิทย์อยู่อะนะเฮานะ
อยู่
ต้นใบขี้หูดในวิทย์อยู่
เพราะเราแทกแล้วเด้ เราแทกแต่หัวนี่ไปนี่สองเมตร
อืมเออเช้าละไง จับส่วนนี้ดูเอา เออเอาดึงไปดึงไปไกลๆเออ
อันน้ำบ่ได้ใส่หั้นใด
ทำนั่นแหละเฮ้ยบ่บ่เข้าใส่เห็ด
เราสาธิตเบิ่งก่อน
สาธิตให้ให้เบิ่งก่อนซื่อๆ จับนี่ เวลานี่ จับให้จับแบบนั้น นี่ยกขึ้นอีกหน่อยหนึ่งให้มันได้ซ้ำก่อน เออ ดึงเก่งๆนี่จะต้องวัดจากนี่จากเพียกลงไปนี่ สามสิบเซน เพราะว่าอันนี้เจ้านะ
มันกลัวได้ห้าม มันกลัวได้สามสิบเซนนี่มันจะเท่าหกสิบพุ่นนี่อืม
เอาเอาแมทมาแทกเจ้าไปถือแมทมาบ่
มันบ่เกี่ยวนะตัวนี้เฮาสิจับแบบต่ำที่สุดเขาเอิ้นเนี่ยจับ
โอเคเออเออ อืม
จับระดับตอกไม้ใส่นี่
อืม
จับระดับน้ำนี่ก็สมมุติว่าเอาเอาส่ำนี่
เออ
จับระดับแทกจากเพียงลงไปให้มัน ได้สามสิบเซนถูกเสา
เออ
คือเสมอกันหมดงามเลย
มันก็หัวมันก็เพียงกันเบิด
อืมเพียงหมด
อืม
เสาเฮาก็ เออมันก็สิเสมอกันเลยหั้นนะ
แม่น
อืมนั่นนั่นแหละ
แม่
ทำนี่เนี่ย
แม่เฮาน่ะเข้าใจอยู่แต่บัดเบิ่งบัดคนเฮ็ดอีกเทื่อหนึงเนาะจังว่ากันอีกเทื่ออะนะ <laughs>
อย่าลืมซื้อสายอันนั้นเด้อมื้ออื่นเด้อ
เฮ็ด กะ กะเฮ็ดน้ำกันนี่แหละ
สายเพียกเด้อ
มันมีอยู่หันสายเปียกอยู่นะหัน
สายเพียกอันนั้น
สายยางน้อยหันได
อืมสายเสือกเอ็นนั่น
แม่นมีอยู่
อันนี้เสานี่ เอาตัวนี้ก่อนแทกตัวนี้แหละจึงมาตัวนี้แหละจึงใส่ทางหน้า ทางหน้ากระเซียน
บ่แม่นบ่เฮาขุดคุ้มอันหมดทุกต้นเฮา
พูดให้มันแล้วก่อนแล้วจังนั้นน่ะไป
พังบาดเดียวเทบาดเดียว
อือ
มันจั่งสิง่ายเฮาจั่งบ่ได้อันน่ะ
อ่า พูดเบิดแล้วก่อน
แม่นเฮาขุดบาดเดียว
ก็เฮ็ดไปนำก็สิเป็นหยังมื้ออื่นก็เทนี่ ก็แบ่งกันเฮ็ดมันจึงไว
ก็ ก็ได้คือกัน
เออสมมุติว่าเอาอ้ายแทกให้นี่สองเมตรสองเมตรหมด อันนี้อ้ายก็ผสมปูนตั้งเสาขึ้น เทพื้นมันก่อนไปนำถ้าเฮ็ดบาดเดียวมันบ่ทันกิน
แม่น อ่า
มันต้องเฮ็ด
ถ้า
ขุดไปนำเทพื้นไปนำ
แม่นมื้อมื้อ
และตั้งเสาไปนำ มันก็แล้วไปเลย
มื้อมื้อจั่งว่ากันอีกเทื่อหนึ่งเนาะตัวนี้เนาะ <laughs> อันนี้เว้าไว้
อันนี้อืม
นี่เปียกมันมีแหละนี่
ก่อนแม่นบ่ <laughs> โดย
แน่เอออันนั้นก็ได้
นี่
ทางนี้ก็สาวหลาใหญ่เป็น คน เลือกบ่อนไว้เองเนาะ
เอาเพราะว่ามันก็มันก็สิหม้อบ่อนเฮาย่อเด้เฮาก็เป็นผู้หญิงเป็นคนย่อเนาะ
โดยมัน มันใกล้หัวเนาะ
แม่น
แต่มันเฮาก็บ่มีผู้ชายหลายคน
อื่นน่ะก็เทตัวนี้ก่อน เทกันเปื้อนไว้
เมื่อเมื่อนี่เฮาสิมามานี่ ผสมปูนโลดนี่
อืม
สอบหนึ่ง
เฮาสิไปไว้ใกล้นี่มันบ่ได้เพราะว่าเฮาได้
ผสมปูนแห่ทรายนี่สอบหนึ่งแล้วก็
ย่อบ่ได้
ย่อมันมาอีกเฮาสิย่อได้บ่สองคนเฮาน่ะ
เฮาสิจับระดับให้เท พื้นให้เรียบร้อย
โดย
มือประทายมีบ่มือประทาย
อันนี้รถไถเห็นไหมนี่
มีมือพะทายเฮาก็มีคือกัน
เออ มันหักแล้วติ
มัน มันอันนี้มันก็สิบห้าเซนละเด้นี่
เสาอันเสาของเฮาค่ะบ่ได้ใส่อันนั้นเนาะบ่ได้ใส่อัน
น้ำมันลีน
น้ำเออลีน
มันก็เลยบ่ดำเนาะ
อืมมันก็เลยบ่ดำ
อืม
เสาของป้านางมันสีดำเนาะ
อืม
เพราะว่าเพิ่นใส่น้ำมันลีน
เราใส่ลีนเพื่อบ่ให้มันติด เวลาเราแกะแบกออกมาแล้ว
ติดล้าง
โดย
มันแกะง่าย
มันอันนั้น อืมแกะง่าย อันนี้มันก็โอเค แต่เพิ่นเฮ็ดไว้ก็โดนเติบแล้วนี่
อันนี้หันเพิ่นเฮ็ดโดนแล้ว
อืม
เพิ่นใส่ใส่เลขสองเส้นเนาะ
ซองหมดอยู่ใส่กระซอง
อันเดียวได้
อันเดียวบ่ของป้านาง
แม่น
โอ้
เพิ่นใส่เลขหก
คือว่าแล้วคนละเจ้าเนาะ
คนละเจ้าของ
ว่าตัวนี้ของไอ้น้อยเราใส่คู่
<laughs> เพิ่นเพิ่นก็ซื้อเจ้าหนึ่งเราก็ซื้อเจ้าหนึ่ง
แม่นแล้วใส่เลขคู่เลขคู่
อืม เพื่อมันดึงตะหน่างไปก่อยไปก่อยมา
บัดนี้เฮาดึงตะหน่างเฮาก็คาบใส่นี่เนาะ
อืม
คาบใส่วางมันนี่เด่น
อืมถบไปถบมา บัดนี้ก็ก็มื้ออื่นเนาะจั่งสิเริ่ม
แม่
เพราะว่าก็สิแทกให้นำผู้ขุดไปนำก็ขุด
แม่
ของอ้ายก็สิเท
ขุดกะ
โดย
จัดระดับ
ขุดกะสำ
โดย
ไว้ให้
บายได้
อืม
อันเช้าอันนี้นี่ก็เฮาขุดน้อยหนึ่งแล้วก็เทน้ำใส่
อืม
บัดแล้วเฮาก็คั่วงงเงกงงเงกงงเงก ต้นมันดอกอะไรก็มีได้มันหัก
บ่ อย่างขี้ร้ายนี่คันว่าเราตั้งเสาเทเสาแล้วให้มันอยู่ระหว่างสามมื้อให้มันอยู่ว่า อ่าปูนมันแข็งโต อย่างขี้น้อย
จังใส่ตะนางบ่
สามมื้อ จั่งสิดึงตะหน่างใส่
แม่น แม่
เพราะว่าให้มันอยู่โตระหว่างสาม
ให้มันแข็งก่อน
สามมื้อสามคืนซะก่อน
แม่นข้อยก็เห็นดีนำ
อืม เพราะว่าคันมันเรามาใช้โลดเทโพด เพราะว่าความมันชุ่มของปูนนี่มันบ่คือโม้ปูนเดะ โม้ปูนนี่เขามีน้ำยาสมเห็นบ่เขาเทคอนกรีตมันแข็งอันนี้เราผสมมือ
สบายดี
ว้าเสาอีสังอันนี้ฮะ
อืม อันนี้
เสาละกัวบ่
เช้าละคั่ว
สบายดีน้องธง
ไปสบายดี
โดย
มื้ออื่นแล้วน้องทงนะมาเฮ็ดซอยป้าได้
มื้ออื่นสิหาน้องธงมาขุดคุ้มลักหัว
ขุดคุ้มนี่บ่
โดย
ซอยเนาะ
นี่ก็เทพื้นนะมื้ออื่นสิเทกันเปื้อนไว้แล้วก็
อืมโอเค
มาเฮ็ดซอยป้าแหน่
ทางนี้ก็ขุดคุ้ม
มาอยู่ดอกเนาะน้องเนาะ
มาอยู่
อืม จักเสาตัวนี้วะหนึ่งสอง
เจ็ด
สามสี่ห้าหกเจ็ด
ป้าเฮ็ดช่องเม็ดช่องเม็ดได้
มื้อนี้ก็ไป
อืม
มื้อวานนี้ไปส่งน้องน้อยพัดกลับมา
ได้ไม้แทกป้ากะ
โอ้
ว่า
ค่ำแม่นบ่
เออ
ข้อยเห็นอยู่ว่านะ
ไม้แทกป้าได้อันนี้ค่ะ
อืม
แทกคุ้ม
ตัวนี้ต้องเอาเข่าอีกตัวนี้
สองเมตรบ่
แม่
ขุดเข่าอีกเด้อตัวนี้
มันเป็นอะไร
เนี่ย
เออบ่ยากดอก
อืม ขุดตัวนี้เข่าอีก
มันมันกว้างโพดบ่ไอ้ม่ำ
บ่เวลาเราสิ เด้งเน่งเสาออกมามัน มันบ่ได้ตัวนี้มันจ่อโพด
มื้อนี้
นี่ให้มันได้คือในนี่
บอลี่ซื้อตะนางมาให้
เวลาเราสิเสาจะเข้าใจบ่
ปะนางแล้วบ่
แม่น
มันสิอยู่ระหว่างกลางตัวนี้เลยตีน
แม่น
ตีนมันสิอยู่นี่เลย บ่ยากนะมื้ออื่นมีแต่ว่า
เอาแป้งเอาดอก
อืม
ตัวใดมันได้ตัวใดมันบ่ได้แล้วเอาแป้ง
มื้ออื่นนี่มีแต่ว่ามามา มาแต่เช้าก็ผสมปูนไว้ท่าก่อนสอบหนึ่ง แล้วก็เฮามาเฮาจับระดับ จับระดับแล้วเทปูนแล้วก็ม้างหัวออกแล้วก็ขุดไปนำ เพื่อตัวนี้แห้งแล้วมื้ออื่นมาครับ
ทันได้แล้วอันนี้มันบ่ทันได้แปลง
อืม ตัวนี้มันต้องเข้ามาที่ เพื่อเขาสิเสาให้
เออ
อืม
มันบ่ทันได้แปลง
อืม
บัดแล้วเราก็เจาะออกมาอีก
อันนี้เพิ่นก็เฮ็ดตูบน้อยอันนี้ <laughs> เฮ็ดตูบ
ทางหญ้าก็บ่ได้ตัด มันอันสิม้างตัวนั้นเด้สิม้างหัวตัวนั้นแล้วก็ม้างแล้วก็ตูบอันนั้นน่ะมัน
ตูบน้อยส้นห่มเนาะ
อืม
ฮ้อนกับปานนั้นว่าจะมาผ่า
ตัวนี้ก็เสามันต่ำโพดเนาะ
ผ่ายา
มันต่ำ
ต่ำก็เย็นได้
เพิ่นเพิ่นเฮ็ดชั่วคราวเฮ็ดอัน
อือ เฮ็ดชั่วคราวเราบ่ได้ตอกแล้วม้างเอาซื่อ
บ่อนส้นแดด แล้วสิม้างตัวเก่าแล้วมาส้นอยู่นี้หั้นน่ะ
ๆม้างตัวนั้นแล้วก็มาขึ้นอยู่นี้แบบนี้หั่นนะ
มื้อแล้วเราก็ม้างออก
เออเออเออเอาเป็นจั่งใดก็มื้ออื่นจึงว่าค่อยลงมือ
<laughs> คือสะดวกนี่อยู่ไสก็ได้
ผู้หญิงก็ขุดขุม
ผู้หญิงขุดคุ้มบ่
ทางผู้ชายก็ผสมปูน
ผู้ชายผสมปูน
อ้ายก็สิแนะนำให้ว่าเออเฮ็ดแบบนั้นแบบนั้นก็สิบอกเวลาให้มันตั้งเสาให้มันเสมอกันหมด
แนะนำเลยเฮ็ดซอยอยู่เด้อ
เพราะว่า เวลาเสาหัวนี่
<laughs>
เฮ็ดนำกันแล้วจะหน่อยผัดลางเทื่อผัด มันบ่เที่ยงบ่หยังเด้
มัน บางทีมันเมาเหล้านำก็มี
เออเทื่อมันเมาเห
บ่
<laughs> มันเซมันหยัง
ล้าหยังมันเซ
ก็เบิ่งนำกันนั่นแหละเนาะ
เด้
อืม
ก็เฮ็ดนำกันให้มันแล้ว
อยู่เบิ่งนำกันนั่นแหล้วเนาะโดย
เฮ็ดนำกันให้มันแล้วนี่แห่ทรายก็ครบหมดแล้วเนาะ
มาบ้านนี้จะที่นี่
สาระไง
ลุงแลกับตาเราก็บ่อยากแน่นอนปานใดเด้อเพราะว่าเราเจ็บแขว
อืม
อืมเราเจ็บแขวแล้วก็ตาเราก็บ่อยากเห็นหุ่ง
มาที่
ก็อยากขอถามเนาะว่าทางผู้ใหญ่ใจดีทางใดซื้อดินให้ป้าอุบลเนาะ
ทางผู้ใหญ่ใจดีทางน้องธง
โอ้ชื่อแม่หยังหะป้าอุบล
ซื้อแม่พัด
โอ้ซื้อดินให้เนาะซื้อแต่ด้นแล้วบ่
ดนและซื้อแต่เดือนเก้าพู้น
อืม โดยโดย
ซื้อให้
อืมเทิงแห่เทิงทรายนี่ทางแม่วิบ่
โดยทางแม่วี
อืมกับจอน้ำกับเสาห้องน้ำเนาะ
โดย
โดยก็อยากให้ป้าอุบลเนาะขอบบุญขอบบุญขอบคุณแม่พัดแล้วก็แม่วิแล้วก็แม่ซี่แล้วก็ทีมงานฝั่งไทยทุกคนเนาะอวยชัยให้พรเพิ่นพร้อมกันเลยเนาะ
สาธุเด้อขอบบุญขอบคุณแม่พัดผู้ที่ซื้อดินซื้อดอนให้น้องให้นุ่งก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเจ็บอย่าได้ไข้อย่ามีเด้อถ้าแม่ให้น้องมาส่ำใดขอให้คืนหาแม่ร้อยเท่าพันเท่า
โดย โดย
กับแม่วิเด้อให้อยู่ดีมีแฮงซื้อเสาให้ซื้อหินซื้อทรายซื้อปูนให้ลูกให้เต้าก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงเจ็บอย่าได้ไข้อย่ามีขอให้มีแต่สุขภาพแข็งแรงแต่นี่ต่อไปเป็นห่มโพห่มไทรให้ลูกให้หลาน
โดย
ต่อไปอีกสาธุเด้
สา ธุเด้ อ <laughs> โดยบ่าวจะม่ำก็รู้สึกเนาะบ่าวจะม่ำก็จะเป็นตัวแทนเนาะโดย
อ
โดย
ก็ขอบบุญขอบคุณแม่พัดเนาะที่เมตตาบ่ว่าครอบครัวท่านใดก็ดีใจเนาะป้าอุบลได้น้ำได้เสาแล้วก็ได้แห่ได้ทรายสมความมุ่งมา่ปรารถนาเนาะโดยทำมาค้าขายอันใดก็ขอให้เจริญเจริญเด้อแม่เด้ออ่ะเป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้ลูกให้หลานคือเก่าโดย
โดย
โดย
มั่นโดยเพราะว่ามื้อวานนี้บ่าวจะม่ำก็ไปรับจ้างอ่ามุงหลังคาให้เพิ่นเพิ่นต่อเติมร้านเนาะ
โดย
พอได้ซื้อนมให้โตโน่
โดย
โตโน่ก็เมื่อแล้วเด้
โดย <laughs>
เมื่อมื้อวานนี่
เพิ่นได้นมแล้วเนาะ
แม่น
ในนมก็ได้สองแพ็กดอก
เพิ่นเฮ็ด
จักสิกุ้มฮอดมื้อใด
โดย
โดยโดย
อ้าว โดยโดย
สู้ต่อไปอีก
มีแต่ว่า เราสิได้กลับก่อนแล้วเนาะบัดนี้เนาะโดย
สาวลาใหญ่
ตอนนี้ก็ หินกับแห่เนาะมาแล้วเนาะ
หินกับแห่ก็แห่กับหินอันเดียวกัน
กับ อืมแห่หินเนาะเออว่าผิดเนาะแห่ทรายเนาะอยากตลกหน่อยหนึ่งบาทจะมั่งกันเนาะกะ
<laughs>
แห่ทั้งแห่ทั้งหินกะ รวมเป็นเงินกันหนึ่งล้านกีบเนาะปูนแดง อ่าห้าสอบเนาะสอบหนึ่งเจ็ดสิบสามพัน แล้วก็รวมทั้งหมดทั้งแห่ทั้งทรายแล้วก็ปูนเนาะ
ค่าส่ง
หนึ่งล้านสี่แสนหกสิบห้าพันกีบพ่อแม่พี่น้อง โดย
พร้อมค่าส่งพร้อม
บาดนี้ก็
เสา
เสาหัวเนาะ สามสิบต้นคูณแปดสิบห้าเนาะ
สอง สองล้านห้าแสนห้า ห้าสิบพันกีบ
โดยนี่ก็ ก็ดีใจนำป้าเพิ่นป้าอุบลเพิ่นเนาะ โดยประจำมั่มก็ ท่านได้ได้ก็ดีมกดีใจให้เนาะโดยมาฮอดนี่บ่าวจ้ำม้ำก็ขอ ขอบบุญขอบคุณนำพ่อแม่ เอฟ ซี หมดสุขูสู่คนเนาะที่เบิ่งคลิปบ่าวจ้ำม้ำแต่ต้นจนจบโดยบ่ข้ามโฆษณาเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวจ้ำม้ำเฮ็ดคลิปใหม่ๆออกมาเนาะอย่าลืมเนาะ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ โดยขอให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หมดสุขูสู่คนจงมีแต่ความสุข ความเจริญโดย สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นสมความมุ่งมา่ปรารถนาเนาะโดย ตอนนี้บ่าวจ้ำม้ำก็สิได้กลับแล้วเนาะขอโต ลาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ไปก่อนเนาะอย่าลืมอ่ะอีกเทื่อหนึ่งเนาะกดติดตามให้บ่าวจ้ำม้ำนี่เด้อกดกระดิ่งกด Subscribe เนาะถือ Subscribe หลายๆเนาะโดยเจอกันคลิปหน้าพ่อแม่พี่น้อง
กด
ขอกล่าวคำว่าสบายด
กดข่า กดตะไคร้
ี
กดหมากกระดิ่งพร้อมบ่
โดย